จากโก้เขาบอกว่ามัน เราทำงานยาก
ครับ
ทั้งสปริงเกอร์ทั้งอะไรมันคุม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่ามันตัดใจไปเลยเราก็ตัดออก
อืม คือถ้าเป็นทางนู้นเขาจะชอบพุ่มใหญ่ๆหนาๆแต่คราวเนี้ยเวลากิ่งทำลูกได้จริงๆอะมันจะทำได้น้อย
ไว้ เอา
ครับ
เอาไว้อนาคตเลยดีกว่าเลย
อ่าใช่ครับ
ไปเสียดายตอนนี้แล้วเดี๋ยวอนาคต พอวันข้างหน้าแล้วมันมีปัญหา
โทษทีครับกดโทรผิดครับกดโทรผิดขอโทษที แล้วพี่ดูอ่ะตอนแรกคือตอนแรกมันใหญ่มาเนาะกิ่งมะทานมันใหญ่มา
ครับ
พอมาเจอตรงนี้เบียดปุ๊บเนี่ยมันเล็กลงเลย
ครับ
แต่คราวนี้เดี๋ยวเราพอตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอีกสัก3-4 เดือนเนี่ยผมว่าตรงนี้จะเบ่งขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อ
3-4 เดือนนี่เบ่งขึ้นเยอะเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยพวกนี้ต่ำเกินอยู่แล้วครับถ้าเราเลี้ยงไปบางทีก็ไม่ได้อยู่ดี
ครับครับ
โอ้เนี่ยจัดกิ่งอันเนี้ยถ้าต่ำเกินก็ต้องดึงขึ้นเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยทรงสวยแล้วเนี่ยเดี๋ยวบำรุงอีกสัก3-4 เดือนตรงนี้จะผิดตาเลย
มีกิ่งเนี้ยตรงวานเรา
อืม
ผมไอ เอาถ่วงใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ถ่วงอย่างนี้ถ่วงร้อยก่อนไง
อืม โอ้ไม่ได้เลย
แล้วทีนี้ พอนั้นมันหนักแล้วมันมีปัญหากลัวจะมีปัญหา
ใช่ใช่
เราไม่ได้ดูแล
เดี๋ยวเอาตัวฮิ้วที่ร้านพ่นเป็นระยะอะครับมันก็จะช่วยสมานกับป้องกันโรค
อ๋อ ครับครับ
ตัวฮิ้วฝาเหลืองนะตัวนั้นจะเป็นไคโตซานชนิดพิเศษมันจะล็อกเลย แล้วก็สมานแผลเร็ว
อ๋อ
เพราะถ่วงเนี่ยต้องถ่วงอย่างนี้ยครับถูกแล้วถ้าถ่วงลอยเนี่ยบางทีลมเนาะ
อ่า
บางทีฉีกเลยบางทีฉีกหักเลย
ที นี้ผมนึกว่าตอนแรกนึกว่าถ่วงร้อยอ๋อจะโก้เขาบอกไม่ใช่ต้องถ่วงอย่างนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนใหม่
อืม ครับ อ่าครับ แต่เนี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวพอปั๊มชุดใบชุดนี้มานะโอ้เนี้ยเริ่มแตกละเริ่มเดี๋ยวพอปั๊มใบชุดนี้มาปุ๊บเราก็ปล่อยได้แล้วครับเพราะเดี๋ยวมันจะหนักปลาย
ครับ อืม ครับ
พอหนักปลายมันจะลงมาเองเลยอืม
อืม
ก็จะมีแค่คอยแต่งตรงนี้เฉยๆถ้าตรงนี้เราแต่งออกปุ๊บมัน
เป็นแขนงใช่ไหมแล้วก็เอาออกเหมือนเดิม
ใช่ เพราะส่วนใหญ่มันจะชอบดันครับดันแล้วมันตั้ง
ครับ
อย่างแค่แต่งแขนงแค่นี้พอครับ เพราะข้างในเนี่ยจริงๆต้องทำความเข้าใจก่อนบางคนคิดว่าใบเยอะดีแต่ถ้าใบอยู่ข้างใน
ไม่มีประโยชน์
ไม่โดนแสง
มันกินปุ๋ย
ใช่ไม่โดนแสงไม่คายน้ำ ก็คือทั้งสองทางเลยคือไม่ทำงานด้วย
ครับ
สังเคราะห์แสงก็ไม่สังเคราะห์แสงดูดน้ำก็ไม่ดูดน้ำเพราะว่าเขาไม่คายน้ำแล้วที่สำคัญคือเปลือง
ครับ ปุ๋ย
ต้นทุน
<laughs> ใช่
ทั้งปุ๋ยทั้งตอนนี้ต้นทุนของก็ลงมาเยอะเลยนะของหลายๆส่วนที่เราไปดูแล1 ใน 3นะจะเคยใส่ปุ๋ยเยอะๆเนี่ยเหลือแค่1 ใน 3
ครับ
แล้วก็ยาเหมือนกันแทนที่จะต้องฉีดอย่างพูด1,000 ลิตรอย่างเงี้ยก็เหลือแค่200 ลิตร300 ลิตร
เอออาจารย์อย่างของผมเอยอย่างไอ้ต้นนี้มันใหญ่กว่าชาวบ้านใช่
อืม